Hello Hawaii สวัสดีค่ะ นี่วิวเด็ดแล้วนะเนี่ย วันนี้เนี่ยฮาวายก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องว่าฮาวายมาอยู่ในตัวเมืองของลอสแอนเจลิสจริงๆแล้วเนี่ยฮาวายรู้สึกอย่างไร แล้วก็ผู้คนแถวเนี้ยนะคะเขามีปฏิกิริยามีท่าทางอะไรอย่างไรบ้าง ฮาวายนะคะขอพูดจากสิ่งที่ฮาวายเจอประสบการณ์จริงมานะคะ ฮาวายเป็นเหมือนคนใหม่ใน street นั้นเลยนะคะ ไม่ว่าฮาวายจะเดินออกมาจากบ้านนะคะ ซึ่งเป็นบ้านของคุณตา คนที่อยู่ในบ้านของคุณตาในส่วนของคุณตาเองเนี่ยเขาก็มองฮาวายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้รับการเตือนมาจากคุณตาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าฮาวายเป็นคนใหม่นะคะเขาก็ต้องมาถามคุณตาแน่นอนว่าฮาวายคือใคร แล้วก็ฮาวายก็ แปลกใจเล็กน้อยว่าคนที่นี่เขาสนใจอะไรกันด้วยเหรอนะคะ มันก็แตกต่างกันไปนะคะ แต่เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ย ฮาวายได้มาอยู่แล้วก็คุณตาได้มาเตือนฮาวายนะคะฮาวายก็รู้สึกน้อมรับนะ แล้วก็พยายามทำตัวให้ดีที่สุดนะคะ เวลาเจอเพื่อนบ้านฮาวายก็ธรรมดาแล้วฮาวายจะไม่ค่อยใส่ใจใครนะคะ จะไม่ say hello ซะด้วยซ้ำไปนะ แต่ณวันนี้นะคะฮาวายมาอยู่บ้านคุณตานะคะ เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามนะคะฮาวายก็ say hello กับเขาไปนะคะ ซึ่งเป็นมารยาทที่เหมาะสม แล้วก็ดีมากๆเลยฮาวายถือว่าการเคารพซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะคะ ถือว่าดีที่สุดค่ะ สิ่งที่ฮาวายสัมผัสนะคะ กับคนที่นี่เนี่ยเขามีการแบบมีความรีบเร่ง แล้วก็มีการระมัดระวังตัวสูงนะคะเขาใช้สายตาในการที่มองกราดมากๆเลยว่ามีใครอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ย อาจจะยังไม่เคยทราบนะคะว่าลอสแอนเจลิสแล้วก็หลายๆเมืองเนี่ยนะคะมันมีแก๊งสเตอร์ด้วยแก๊งสเตอร์คืออะไรนะคะ ถ้าเผื่อว่าเป็นบางเมืองเนี่ยเขาก็จะเรียกว่ามาเฟีย แต่ว่าฮาวายจะไม่พูดถึงในแง่ลบนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะคะ ก็คือเจ้าถิ่นเท่านั้นเองนะคะ สิ่งที่เราควรจะทำตัวให้ดีที่สุดคือ เราไม่ก่อความรำคาญแล้วก็ หน้าตาอย่างฮาวายเนี่ยก็คงจะไม่ไปทำความรำคาญให้กับใครหรอกนะคะฮาวายก็จะเดินในตรอกซอกซอยที่ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีคนอยู่ เขาเรียกว่า ถ้ามันไม่ไว้วางใจก็เปลี่ยนซอยเดินซะเท่านั้นเองอะนะคะ แล้วอย่างเมื่อเช้าฮาวายเดินมาเนี่ยก็จะมีคนเป็นกลุ่มนั่งอยู่ความจริงแล้วมันไม่มีอะไรหรอกท่านผู้ชม แต่ว่าฮาวายมีความรู้สึกว่าฮาวายก็ไม่อยากจะไปเดินเฉียดพวกเขา แล้วให้พวกเขารู้สึกว่า คือใครอะไรมาเดินแถวนี้นะคะฮาวายก็ เจียมตัวค่ะ เอาง่ายๆนะ อยู่แบบเจียมตัวทุกที่ไปในทั่วโลกนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่เมืองไทยก็ตามนะ เพื่อนบ้านฮาวายก็บางท่านนะก็ยังคิดว่าฮาวายหยิ่งเลย และฮาวายโตมาหน้าตาแบบไหนเนี่ย พวกเขาก็ยังไม่รู้เลยนะคะ เพราะว่าฮาวายก็ไม่ได้ไปสุงสิงกับเพื่อนบ้านมากมาย ก็เอาง่ายๆเลยว่าการอยู่ที่ไหนนะคะ ก็คือการปรับตัวให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง แล้วก็อยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัวนะ ไม่ว่าเราจะเป็นเจ้าถิ่นเป็นเจ้าของบ้านอะไรประมาณนี้ฮาวายคิดว่านะ มันเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่า แล้วก็เรื่องคบคนเหมือนกันนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นคนไม่ดี เขาเป็นคนที่ไม่น่าคบไม่น่าฟังคุยอะไรแล้วแบบทำให้เรารู้สึกปวดหัวอะไรประมาณนี้ก็ไม่สมควรไปฟังไปรับฟังอะไรนะคะ แล้วก็เพื่อนที่ดีมิตรที่ดีเนี่ยก็จะต้องนำแต่เรื่องที่ดีๆมาให้เราเท่านั้นค่ะ ถ้าเขานำเรื่องที่แบบไม่สบายใจ ฟังแล้วรู้สึกว่าหดหู่หัวใจ เพื่อนคนนั้นไม่ดีนะคะ ตัดสินใจง่าย ๆเลยค่ะตอนที่ฮาวายได้มาอเมริกาใหม่ๆนะธรรมดาแล้วเนี่ยฮาวายก็ไม่ได้คบใครมากมาย แต่เนื่องจากว่านะคะ ความอิจฉา ความริษยา ความที่เห็นคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันไม่สบายใจของใครหลาย ๆ กลุ่มนะคะ มันก็มีเกิดขึ้นได้ ตรงนี้เนี่ยฮาวายมีความหนักแน่นมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว เพราะว่าฮาวายตั้งแต่ฮาวายมีความฝันมาตั้งแต่เด็ก ๆ ตั้งแต่10 ขวบแล้วนะคะว่า ญาติที่มาจากอเมริกาอเมริกาคืออะไร ภาษาที่เขาพูดเป็นยังไงนะคะ ตั้งแต่10 ขวบเนี่ยฮาวายมีความใฝ่ฝัน แล้วก็ถีบตัวเองอ่ะให้ได้ทำให้ได้นะคะ ทุกวันนี้ฮาวายก็ทำอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็สร้างความฝันของตัวเองให้เป็นจริงอ่ะมันก็เป็นการสนองตัณหาของตัวเอง ซึ่งไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะฮาวายก็เข้าใจว่าคนเราบางคนน่ะชอบย่ำอยู่กับที่ คนเราบางคนน่ะชอบมีการพัฒนา คนเราบางคนชอบมีเงินเยอะๆ คนเราบางคนไม่ชอบมีอะไรเลยนะคะ ก็หลาย ๆ คนก็หลาย ๆ คนหลาย ๆ ใจก็แล้วแต่คนคนนั้น แต่ว่าฮาวายเนี่ยพอใจในชีวิตของฮาวายนะคะ ไม่ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ง่ายๆเลย เราทำตัวให้เป็นปกตินะคะ แล้วก็สงบสุขให้มากที่สุด ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและคนอื่นนะคะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นทัศนคติของฮาวายสั้นๆ ง่าย ๆนะคะ ที่เอามาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ ว่าฮาวายมีความรู้สึกยังไง และเพื่อนหลาย ๆ คนเนี่ยสงสัยว่าตัวจริงฮาวายเป็นยังไงนะคะ ตัวจริงฮาวายเป็นอย่างนี้ค่ะฮาวายเป็นคนพูดอะไรนะคะ เยอะนะคะ แต่ว่าไม่ได้พูดกับคนทุกคน แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นถึงว่าฮาวายเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมีทัศนคติมีความคิดอย่างไรบ้างนะคะฮาวายเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะฮัลโหลฮาวายนะคะฮาวายขอเพิ่มพลังบวกให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สุขภาพดีนะคะ สุขภาพจิตแข็งแรงนะคะ ไปแล้วกับเรือสำราญนะคะ วิวที่ฮาวายชอบจังเลยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ